งอเทปลาด็อกเตอร์เอาละครับ สวัสดีวันฝนตกครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ ZP-Pixelmon เซิร์ฟเวอร์โปเกมอนอันดับที่เท่าไหร่ผมไม่รู้นะฮะ โอเคก็เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์แนวโปเกมอนนะฮะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันนะผม ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 1:30นะฮะคุณผู้ชม คนยังไม่เลิกเรียนกันเลยนะ โอเค free item ของผมนะฮะ ไอเทมเริ่มต้นฮะนี่โอ้โห จะเต็มตัวเลยเว้ย มีอาหารนะผมขอดาบมาแล้วกันฮะ แล้วก็ชุดเกราะนะครับนี่ มันเป็นสิ่งจำเป็นไว้ใน part นี้ผมไม่มาสร้างบ้านหรืออะไรทั้งนั้นนะฮะคุณผู้ชม เราจะมาเก็บเวลโปเกมอนกันฮะ ซึ่งของได้มาโคตรเยอะแล้วก็มี Legendary Care ด้วยผมนะฮะ เอ้ย Legendary Key ปีกน้ำมันกด E ใส่ช่องกางเกง อายา อันไหนเท่กว่ากันไหมเนี่ยสีฟ้า ตัวผมเองเนี่ยผมชอบสีฟ้านะฮะ แล้วก็แฟนผมชอบสีฟ้าด้วยนะครับ แต่ว่าน้องแฟนเนี่ยชอบสีม่วง ม่วงหลอยนั่นแหละนะครับ โอเค ผมก็จะเอาสีฟ้ามานะฮะ อันนี้ทิ้งได้ปะวะ ทิ้งไป โอเค ใครแบบว่าใครเข้าเกมมาปุ๊บก็รับกางเกงฟรีเลยนะฮะโอเคสำหรับคนที่สนใจเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ต้องรายละเอียดดินะครับเลือกโปเกมอนตัวแรกทำ quest ที่บ้านเหลืองนะคำแนะนำสำหรับผู้เล่นที่เล่นแล้วกระตุกหรือ lag นะครับก็คือคุณต้องเข้าไปปรับ ที่หน้าก่อนเข้าเกมครับผมเข้าไปปรับ setting นะฮะคุณผู้ชม จาก 1024 เนี่ยครับผมสำหรับคนที่เป็นWindows 7 64 บิตนะก็ปรับให้เป็น 2048 นะผมนะฮะคุณผู้ชมนะฮะก็แอดมินเดี๋ยวเขาก็คงมีสอนวิธีทำอ่ะเนาะ ถ้าเกิดใคร lag ก็พิมพ์ไปหาแอดมินได้ผมเดี๋ยวเขาจะอธิบายวิธีทำนะฮะซึ่งผมก็อธิบายไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ครับผมโอเค ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็มีโปเกมอนประมาณนี้ฮะ หนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ดูทีละตัวผมนี่ครับ เกรนนินจาครับผมโอเค ซึ่งพวกนี้เนี่ยมันเป็นพวกเมกะปะวะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะ นะครับขี้ลืมไปหน่อย เฟิบนี่ฮะนี่เฮ้ยตัวนี้ผมเคยเห็นอยู่นะ อันนี้ทำไมมันตัวเล็กจังอะ โอ้โหตัวเล็กนี่พริกขี้หนูปะเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวกันนะครับว่ามีอะไรบ้างโอเคครับผมส่วน spawn เนี่ยฮะก็อันนี้แนะนำว่าผมสำหรับผู้เล่นใหม่ครับผมให้เดินไปที่บ้านเหลืองเลยนะฮะเห็นปะ สำหรับสายเหลืองผมไม่ใช่นะผมมันก็เป็นบ้าน quest นะคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดจะไม่เคยเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้เลยผมก็ไปทำ quest ก่อนนะเพื่อรับโปเกมอนตัวแรกนะฮะคาเทอร์กล่องสุ่มครับ Legendary Care เหรียญ True Money ไอเทมนี้หาได้จากการเติมเงินเท่านั้นนะผมนะฮะ เอานี่มาครับ Legendary Care เหรียญ True Money ผมสามารถนำไปแลกของได้นะฮะ โอ้นึกว่าฝนหยุดตกแล้วอุตส่าห์ดีใจนะครับผมโอเคฮะ แล้วเปิดเสียงยังวะ โอเคเปิดเสียงแล้วฮะ เอาขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้สัก30โอเค Legendary Care Key ดิบ้าไม่ใช่ Care ขอโทษด้วยฮะ ก็มีโอกาสได้ Master Ball เอ้ยผมแล้วก็มีโอกาสได้อีกวะ เราอยากรู้ว่าเรามีโอกาสได้อะไรบ้างกดคลิกซ้ายผมนะฮะนี่ มีเหรียญแลกโปเกมอนเทพด้วยครับผมเนี่ยโอกาสได้ใน 1% เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมโอ้ โอ้โคตรสวย อันนี้แบบว่าไว้ใส่โปเกมอนให้บินได้ครับผม ส่วนอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจผมรู้ว่าว่ายน้ำได้ไม่รู้นะฮะ ลองอีกอันหนึ่งครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะผมว่าผมเลยจะโชคดีขนาดไหนสำหรับกล่องที่2นะฮะ อยากเปิดสัก4กล่องเดี๋ยว โปเกบอลไม่ต้องเอามาก็ได้มั้ง มีเต็มบ้านแล้วขออีก2กล่องนะคุณผู้ชม นี่ใครที่อยากได้กล่องนี้ผมก็สามารถเติมเงินเพื่อแลกซื้อได้นะฮะคุณผู้ชม ไม่ใช่แลกซื้อดิคุณซื้อเลยโอ้ HM25 เนี่ยจะได้แล้วเมื่อกี้ฮะโธ่นะครับผมก็ใครอยากลองเปิดกล่องอยากเสี่ยงดวงอยากได้ของดีๆผมเนี่ยก็ สามารถมานี่ได้เอ้ย โธ่โอ้ my god โอเค คุณหลอกดาวอีกแล้วฮะ ด้านบนไม่มีอะไรนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อน นั่งไม่ได้โอ้โหนึกว่านั่งได้ จะได้นั่งพักสักนิดนึงโอเค ห้ามปั๊มไม่ดีเกิน3 ID ตรวจเจอแบนไอทุกแบนทุก ID ผมนะก็อย่าปั๊มไม่ดีนะจ๊ะ baby จ๋า จะไม่มีการอ้างผมว่าเล่นร้านเกมว่าผมเนี่ยแต่ว่าไอ้ร้านเกมอะไรเงี้ยก็อาจจะสุดวิสัยผมก็ไปคุยกับแอดมินกันเอาเองแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม ผมไม่รู้เรื่อง เอาละอันนี้กฎของเซิร์ฟผมห้ามซื้อขายโปเกมอนเป็นเงินจริงหรือทรูถ้าจะขายโพสต์ขายในกลุ่มของเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นนะผมนะฮะห้ามพิมพ์คำหยาบภายในเซิร์ฟมากจนเกินไปพบเห็นแบนนะฮะห้ามเกรียนบ้านหรือก่อกวนผู้เล่นคนอื่นเด็ดขาด ถามว่าบางคนเนี่ยผมถามว่าทำไมเซิร์ฟพวกทูมันห้ามขายของเป็น TrueMoney คือหนึ่งครับผมนะฮะการโดนโกงด้วยเพราะว่าแอดมินเขาจะไม่รับผิดชอบอะไรทั้งนั้นนะครับผมนะฮะถามว่าคุณขายได้ไหมถ้าเกิดคุณแอบไปซื้อขายกัน2คนเนี่ยไม่มีใครรู้คุณก็ไม่โดนนะแต่ว่าถ้าคุณไปซื้อขายแล้วคุณโดนเนี่ยคุณมาแจ้งแอดมินปุ๊บคุณจะโดนแบนด้วยผมบอกไว้เลยนะฮะ warp free zone เก็บ EV แล้วก็ warp กิจกรรมซึ่งผมไม่ได้สนับสนุนให้ขายเป็นเงินทรูหรืออะไรทั้งนั้นนะฮะ lucky click กดรับทุก1ชั่วโมงรับฟรีครับ นี่ ปึ๊บ lucky click ถ้าเราได้เลยมาวะนะ คุณเทพเพสต้ามา อันนี้ lucky click ซึ่งเราก็ไม่ได้มาฮะคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรครับ นี่เป็นกล่องไว้ตกแต่งโอเค ไปต่อเลยฮะซึ่งคอนโดปะเนี่ยผมเช่าอยู่ได้ปะเนี่ยคอนโดนี้ <laughs> ไม่ใช่โอเคหิน protect อันนี้ก็สามารถนำไปสร้างบ้านได้นะครับคุณผู้ชมครับก็ สร้างบ้านดีไหมไม่เอาแต่ว่าแลกมาก่อนฮะ อันนี้ Shadow เหรียญทูว่าผมเนี่ยฮะ สามารถแลกเป็น Diamond Coin ได้นะครับคุณผู้ชม ซึ่ง Diamond Coin เนี่ยก็สามารถนำมาซื้อของต่างๆได้นะฮะแผน HM อะไรเงี้ย อุปกรณ์เสริมทักษะซึ่ง ผมไม่รู้นะครับว่าชิ้นเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างครับผมนะ นี่ อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยโอ้โหยังเสียงผีหลอนๆน่ะเสียงโปเกมอนนี่มันน่ากลัวอะไรยิ่งนี้โอเคซึ่งผมขอไม่ซื้อแล้วกันนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่ามันคืออะไรวิตามินเพิ่ม EV ครับผมวันนี้ก็ไว้เพิ่มนะฮะว่า ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นอะไรอย่างนี้แต่ว่าไอ้ Lucky Egg เนี่ยผมรู้ว่าผมนะฮะ เราจะ Lucky Egg มาแล้วก็จะเอาแชร์มาด้วยผมนะฮะ ฟึบแชร์นี้รู้สึกว่า เอาให้คนที่แบบว่า เอาให้ตัวโปเกมอนที่เราจะไม่ใช้เก็บเลเวลครับซึ่งผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวไหนเทพสุดหรืออะไรยังไงนะครับ ก็คิดว่าตัวนี้ด้วยกันเนาะเทพสุดก็จะใส่ตรงนี้ครับ EXP แชร์ให้หมด นี่ครับ เฮ้ยหรือว่าแชร์มันใส่ได้อยู่แล้ววะ ช่างแม่งซื้อมาอีกครับ EXP แชร์ Lucky Egg มาฟึบผมขอใส่มั่วๆเลยผมเนี่ยคุณผู้ชมครับใครที่รู้เนี่ยคอมเมนต์บอกผมทีนะฮะว่าแต่ละชนิดเนี่ย มันช่วยอะไรได้บ้างครับผมสำหรับคนที่คอมเมนต์บอกก็ขอบคุณผมด้วยขอบคุณคุณด้วยผมไม่ใช่ขอบคุณผมด้วยนะฮะก็โอเคประมาณนี้ครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกทีนะครับว่าแต่ละชนิดเนี่ยคืออะไรบ้างครับผมรู้อยู่แล้วว่า ไอคนที่ดูคลิปผมเนี่ยมันเป็นเซียนโปเกมอนแน่ๆผมรับประกันได้เลยฮะว่ามันมีแน่นอนนะฮะคุณผู้ชม นะฮะ อันนี้อะไรวะเนี่ย Lucky Egg ก็ได้ อ่ะอุ้ยหลุดเดี๋ยวนี้ผมไปเก็บไว้ใน Ender Chest ก็ได้นะครับคุณผู้ชมฮะ มีชั้น3เปล่า ชั้น3นี้รู้สึกว่าน่าจะไม่มีแล้วนะฮะคุณผู้ชม แล้วทางลงนี้จะไม่มีให้เลยเหรอเอ้ยชั้น3มีอีก นี่เครื่องฮิวครับผมนะฮะนี่สามารถซื้อไปไว้ที่บ้านเราก็ได้นะครับผมหินกายร่างแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะให้ผมสร้างบ้านนะก็คอมเมนต์บอกได้ผมเดี๋ยวไว้ part หน้าเนี่ยผมจะทำบ้านนะฮะเนี่ยแล้วก็เล่นโปเกมอนไปในตัวด้วยเลยผมเนี่ยสำหรับคนที่ต้องการเนี่ยคอมเมนต์บอกได้นะจ๊ะแล้วก็ บอกแอดมินมาจ้างอีกจ้างอีกนะฮะก็ดีมาจ้างอีกก็มีเงินใช้ <laughs> ประมาณนี้เนาะโอเคชั้น1ครับ โอเคมานี่ครับ Shadow นี่ก็เหรียญทูดูแล้วนะครับ อันนี้ รับซื้อไอเทมแล้วก็แลกเงินนะผมนี่ฮะ ซึ่ง Diamond Coin เนี่ยน่าจะเป็นเงินที่มีค่าสูงสุดภายในเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า นะฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้เนาะโอเค ร้านนี้คือร้านอะไรครับยังไม่ได้เข้ามาดูเลย ด็อกเตอร์สวัสดีครับคุณด็อกเตอร์นี่อ้าวเธอเองเหรอครับผมมาเลือกโปเกมอนตัวแรกของผมอ๋อ คืออันนี้เนี่ยเป็น น่าจะต่อเนื่องจากไอ้บ้านหลังสีเหลืองนะคุณผู้ชม นี่แล้วก็มาแลกมาเลือกโปเกมอนได้ครับผมนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมชอบ ตัวนี้นะสีฟ้านี้ก็ได้เซนิกาเมะเฮ้ยสวัสดีฉันคือเซนิกาเมะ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  เฮ้ยไม่แน่ผมเอาตรงนี้เป็นรูปหน้าปกคลิปดีป่ะวะน่าสน เอาล่ะถ้าเกิดเสียงผมแหบๆไปขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะเพราะว่าโอ้โหเจ็ดแค่ โอ้ เสียงผมค่อนข้างจะแหบมากเลยนะคุณผู้ชมเฮ้ยมันมีตัวเทพๆอยู่นี่หว่าเยี่ยม เยี่ยมไปเลยพวกซึ่งมีตัวเทพอยู่หลายตัวเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคผมเพิ่งรู้ว่าโปเกมอนนี้ผมเยอะขนาดนี้นะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อย ตัวพวกนี้ไปเล่นนะผมจริงๆผมไม่ได้จะเก็บเลเวลหรืออะไรนะฮะผมแค่ใส่ไว้เอาแบบเก๋ๆนะคุณผู้ชมโอเคฮะเดี๋ยวไปใน part นี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาปั๊มเลเวลกันดีกว่าคุณผู้ชมเพราะว่าเรามี rare candy แล้วนะโอ้โห แอดมินนี่เขารู้ใจเราจริงๆเลยเว้ยอ๋อน่ารักจริงๆสำหรับแอดมินเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะฮอฟโอเคฮะแล้วก็ไม่ต้องมาขอแบบพี่ริวขอโปเกมอนหน่อยมีเยอะนี่อะไรอย่างงี้ไม่ต้องขอเว้ยไม่ให้นะฮะคุณผู้ชมรู้ไว้ด้วยนะเพราะว่าผมเนี่ยนะครับ ให้ตัวละครนี้มาเนื่องจากแอดมินเขาให้ยืมเว้ยไม่ได้ให้เลยเข้าใจไหมอ้าว ไปไหนแล้วลูกพี่ เฮ้ย เจอลูเมียหน่อยไหมเอ้ยลูเกียหน่อยไหม ช่างมันเถอะโอเคปล่อยมันไปลูกปล่อยมันไปนะฮะเราจะรีวิว spawn ต่อเลยนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ผมจะไปตีพวก monster เล่นๆนะฮะซึ่งในนี้เนี่ยมันเทพโคตรเลยฮะไม่รู้จะเอาไปทำอะไรอีกเนาะก็ถือว่าเป็นการแนะนำเซิร์ฟเวอร์กับเป็นการโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะแล้วก็จะต่อสู้ให้ดูนิดหน่อยครับผมเพื่อเป็นแบบว่าพอเป็นพิธีนะฮะคุณผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีครับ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  สวัสดีครับสบายดีไหมฮะสบายดีไหมครับ How are you แอปเปิลเอาไปเอ้ยไม่ใช่ ไอ้เนื้อหมูเอาไปโอเคบินได้ป่าวะเรา เอาเราก็บินได้เหรอโอ้โหอีบ้าบินได้ก็ไม่บอกถ่ายรูปแป๊บนึงนี่อะไรวะเนี่ย แต่ฝนก็ไม่หยุดตกสักทีโอ้ my goodness เห็นไหมปะ ยังไม่ได้อะตึงดื้อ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  เซิร์ฟเวอร์นี้จะโหลดค่อนข้างนานนะผมเนื่องจากมันจะมีพวก อ๋อนี่คือเป็นหลานชายซึ่งมันจะมีพวกเฟอร์นิเจอร์พวกนี้ผมมันเลยทำให้แบบว่าโหลดนานนิดนึงครับผมนะก็ส่วนตัวที่ผมโหลดเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> ไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่าผมแต่ว่าหลายสิบนาทีอยู่นะฮะคุณผู้ชมโอเคฮะ ก็ใช้เวลาในการดาวน์โหลดนิดนึงนะคุณผู้ชมก็ใจเย็นๆหน่อยเนาะสำหรับเซิร์ฟเวอร์ดีๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมแล้วก็แอดมินเนี่ยอัปเดตค่อนข้างจะบ่อยเลยนะฮะนี่ สามารถ มาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กันได้นะครับคุณผู้ชมฮะนี่เซิร์ฟเวอร์ดีๆอย่างนี้อย่าพลาดเลยนะฮะโอเค ด้านนี้เป็นอะไรวะเนี่ย เป็นอะไรไม่รู้นะฮะคุณผู้ชมเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์แล้วกันเนาะขอใช้คำนี้นะฮะโอเคแล้วเราต้องไปเก็บเลเวลที่ไหนวะเอ้ยไม่ใช่ไปตี monster ที่ไหนครับผมเลเวลสูงๆอะฮะ ไปตามล่าหา monster สูงๆเทพๆอย่างนี้ที่ไหนพวก นายพอจะรู้ไหมอ่ะฉันไม่รู้เลยอ่ะช่างมันเลยช่างมันเถอะไม่ใช่ช่างมันเลยหวยประจำวันครับ กาลิสเธอคือเทรนเนอร์ที่อยู่แถวนี้สินะใช่ครับ พอดีเลยฉันกำลังหาคนช่วยฉันอยู่ช่วยอะไรเหรอครับคุณกลาลิสตกปลานะสิตกปลากูไปละ ให้ตกปลาบ้าหรือเปล่าผมจะเล่นโปเกมอน หรือว่าถ้าเกิดเราไปจัดการพวกโปเกมอนแบบว่าพวกที่มันเป็นเกี่ยวกับน้ำเนี่ยผมว่าเราน่าจะได้ปลานะเพราะว่า ผมเคยเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์หนึ่งแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเวอร์ไหนผมนะผมไป สู้กับปลาแล้วผมได้ปลาด้วยนะฮะถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเราต้องลองดูว่าผมว่า มันจะได้จริงหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชม มันไม่มีจุด warp ออกไปข้างนอกหรอวะ มันต้องมีดิโลกสร้างบ้านยังมีเลยนะฮะ นี่ไงเก็บ EV free zone นะผมนะฮะ free zone แล้วก็ warp กิจกรรมมีอะไรวะ ไปไม่ได้ warp free zone เนี่ยก็จะเป็นโซนการสร้างบ้านนะผมนะฮะการสร้างบ้านนะผมแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีการมาหาโปเกมอนหรือเปล่าในโลกนี้ผมแต่ว่าไม่น่าจะมีนะฮะ ก็จะเป็นการสร้างบ้านหาของอย่างเดียวนะคุณผู้ชมครับ หรือว่าผมเอา protect ไปวางดีวะแต่ว่าบ้านเราคงไม่ได้สร้างกันนะวันนี้นะครับอันนี้บินได้ปะ อันนี้สามารถเปิดปิดบินได้ผมเฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะคุณผู้ชม อย่างนี้เราก็สร้างบ้านสบายเลยนะฮะแต่ว่าผมเป็น professor ด้วยผมนะฮะสำหรับยศของผมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะไปที่เฮ้ยก่อนที่เราจะไปเนี่ยเรามาอัพเลเวลนี่ก่อนดีกว่าคุณผู้ชมพวกโปเกมอนของเราครับใน part นี้ก็ปั๊มเลเวลกันรัวๆเลยนะฮะคุณผู้ชมครับ มาเราต้องใส่อะไรบ้างเราไม่รู้ผมนะแต่ว่าใน part นี้เนี่ย อะไรวะเนี่ยท่าอะไรไม่รู้ไม่เอา เราขี้เกียจอ่านเราจะปั๊มเลเวลอย่างเดียวนะฮะคุณผู้ชม normal creature ไม่เอาเว้ยไม่เอาไม่เอาขี้เกียจเอา นะเราเป็นคนไม่ชอบเอาวะผมเนี่ยกลับไป9 100โอเค100แล้วฟิสิกส์100 100อันนี้ก็ได้โอเคเรียบร้อยคือตอนนี้เลเวลมันจะไม่ขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ลงมาด้านล่างต่อเลยครับ อ่านไปอะไรไม่รู้อะซุยคูนนะ อะไรสักอย่างครับผมไม่แน่ใจนะฮะก็มาดูกันได้นะครับผมคุณผู้ชมก็สามารถบอกคอมเมนต์ใต้คลิปได้ผมว่าคุณรู้จักตัวไหนบ้างครับผมนะฮะแล้วก็คอมเมนต์บอกผมไว้นะ โอเคอยากรู้ว่าใน channel ผมเนี่ยจะมีเซียนโปเกมอนอยู่สักขนาดไหนนะคุณผู้ชมนี่นะอยากรู้อยากเสือกด้วยแหละประเด็นนะครับ110โอ้ยเอาเลย110อันนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ แล้วทำไมเราไม่ใส่ช่องบนมันน่ะ ช่างมันเลยครับโอเค ฮึบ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  เวล95แล้วเว้ย95แล้วเว้ย99แล้วเว้ย100 100แล้วเว้ย100เอาไม่ได้แล้วครับโอเคประมาณนี้ครับกราดอน ซึ่งกราดอนเนี่ยเป็นตัวที่ ผมว่าผมชอบสุดเลยนะสำหรับกราดอนนะผมเพราะว่ามันดูเท่ดีฮะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าหลายๆคนเนี่ยมองอย่างผมหรือเปล่านะแต่ว่าในความรู้สึกผมเนี่ยแม่งมองแล้วแม่งเท่มากเลยเว้ยกราดอนเนี่ยฮะคุณผู้ชม ซึ่งใน part นี้เนี่ยก็น่าเสียดายหน่อยผมเพราะว่าผมมาตอนเที่ยงฮะ แม่ง ไม่มีคนอยู่เว้ยถ้าเกิดมีคนอยู่ผมเนี่ยอยากจะลองวิชาแล้วเนี่ยอยากลองคนนี้แต่ว่ากลัวเขาไม่เทพพอฮะ ไม่ได้ดูถูกเลยเนี่ยจริงจริงๆไม่ได้เสียงสูงเลยนะฮะ88และ89แล้ว Fire แทนท่านี้ดีปะวะท่านี้เลยนะอันนี้ช่วยอะไรวะ ระเบิดอะไรวะเนี่ย เอ้ยลองดูดิลองดูดิ ลองดูลองดูครับ ไม่รู้ว่าเป็น skill ที่ดีหรือเปล่าแต่ว่าดูแล้วน่าจะดีผมเนี่ย96 97 98 99 100 100แล้วเยี่ยมวิชโอเคต่อไปเป็นลูเมียเฮ้ยลูเกียเอ้ยถูกแล้วนะโอเค up ไปครับ ท่าอะไรเนี่ย recover เอ้ยอันนี้ผมจำได้มันจะเพิ่มเลือดให้เราใช่ไหม เอาเลยจ้า baby จ้า baby ซอมมาซอมมาเซอร์ เลเวลอยู่ที่77แล้วครับผมนะณจุดนี้ อะไรวะเนี่ย physics future อันนี้มาครับ ชิบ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  ลูเกียเดี๋ยว normal อันนี้ช่วยอะไรวะเนี่ย Attack using Hillberry ไม่รู้ว่าคืออะไรไม่รู้ว่าผมไม่เอานะฮะ ผมไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่เนาะ โอเค สามารถแนะนำกันได้แล้วก็ติเตือนกันได้ผมว่าผมเนี่ยทำผิดอย่างนี้นะอย่างนี้มันผิดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแนะนำกันได้ผมไม่ว่าอะไรนะฮะคุณผู้ชมครับ นะ ฟึบฟึบฟึบ flying เฮ้ยโคตรเทพอันนี้ โคตรเทพเบยงอะ เอามาใส่แทนอันนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะ อันนี้ครับปึ๊บเรียบร้อย เลเวล100เรียบร้อยแล้วครับผมโอเคต่อไปเนี่ยตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเทพหรือเปล่านะแต่ว่าในความรู้สึกผมบอกว่ามันคงไม่ได้เทพอะไรมากมายหรอกแต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่คุ้นมากๆเลยครับผมเนี่ยใครที่รู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะว่าตัวนี้เนี่ยมันเทพหรือกากหรืออะไรหรือเปล่าครับผมนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องเลยนะฮะนี่ แล้วก็ใครมีวิธีดูเทพบอกก็บอกผมด้วยนะแต่บางคนที่ผมบอกมึงก็ไปดูใน Google สิไอ้ไฟโอเครู้แต่ว่า อยากเผื่อมันมีวิธีการดูในนี้ผมก็ไม่รู้นะฮะว่ามันมีหรือเปล่าผมโอเคฮะ แต่ดูทรงมันไม่ค่อยน่าเทพเท่าไหร่คุณผู้ชม Attack 295ไม่รู้อะเทพไม่เทพไม่รู้เดี๋ยวต้องลอง test ดูฮะ150ไปเลย150ไปเลย โอเคเลเวล100นะครับ ซึ่ง กดใช้ rare candy ไปโคตรหลายอันเลยครับโอเคตัวนี้ครับตัวนี้ผมก็ค่อนข้างจะชอบเลยนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่ใหญ่มากๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัวใหญ่ครับ แล้วสีฟ้าก็ค่อนข้างจะเท่ด้วยฮะนะโอเคมันไม่ได้ฟ้าจ๋าเลยมันเป็นแบบว่า ฟ้าคำๆปะวะไม่รู้อะฟ้ายังไงไม่รู้แต่ว่าสวยอะไม่ได้ฟ้าจ๋าอย่างนั้นนะคุณผู้ชมครับนะไม่ได้เรียกชื่อใครนะครับไม่ได้ล้อชื่อพ่อชื่อแม่ใครเลยจริงๆ lower the user less powerful become ไม่เอา อะไรไม่รู้พอ เลเวลอยู่ที่เท่าไหร่วะเนี่ยมองไม่เห็นนะ96 97 98 99 100โอเคประมาณนี้ครับ เราไปเปลี่ยนตัวละครดีกว่าใน part นี้จะเอาให้เวล100หลายๆตัวเลยฮะคุณผู้ชมนี่ เดี๋ยวไว้ part หน้าไม่แน่แล้ว part นี้เราอาจจะไม่ได้สู้ก็ได้ครับผมเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้สู้นะฮะ ผมจะเลือกตัวเทพๆมาแค่บางตัวพอครับ จะเลือกที่มันตัวเลือดเยอะๆนี่ เพราะว่าเลือดเยอะๆนี่น่าจะเทพหรือเปล่า หรือว่าเขาไปเก็บอันนี้มาเยอะฮะ ซึ่งผมจะเอาตัวที่ผมคุ้นตานะฮะคุณผู้ชม เลเวล44นี่ก็ได้ อันนี้มันไม่ค่อยคุ้นตาเนี่ยคุ้น อันนี้ก็คุ้นฮะ มีอะไรอีกวะ เดี๋ยวนะตัวไหนดีวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงเลควาซ่าลืมไปได้ยังไงขอโทษนะเลควาซ่าจ๋า ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัว ไหนดีวะเนี่ย ลูเกียแล้ว อันนี้ก็ได้อะ ตัวเล็กอาจจะจิ๋วจะแจ๋วก็ได้ผมโอเคฮะเอาตัวเล็กออกมาก่อนเลยครับผมนะใน part นี้ผมก็จะมาปั๊มเลเวลก่อน มันตีโหตีเบามากคุณผู้ชมโคตรกากอะ อะไรเนี่ย หนูจ๋าหรือว่าจะเป็นเพราะว่าเขาเลเวลน้อยหรือเปล่าผมแต่ว่าเขาก็เลเวล77แล้วนะ โอ้ยบ้า ปั๊มไปครับปั๊มไปฮะ ยาวๆโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วอย่างนี้ไม่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาเอ้ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา normal นี้อะไรวะเนี่ย เอา off pattern ไม่เอาครับผม ชึบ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  เลเวลอะไรนะจ๊ะ98แล้ว99 100เยี่ยมโอเคครบแล้วฮะครบแล้วอย่าเลิกนะจ๊ะ baby จ๊ะต่อไปเป็นเรคอซ่าครับผมโอเคเดี๋ยวเรคอซ่า มา เฮ้ยเอาไปครับโอ้โห attack 243 7K โคตรโหดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บ EV กันดีกว่าใน part นี้นะฮะคุณผู้ชม Fly Normal ไม่เอา ไม่ ชุบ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 เอามาครับ ของเด็ดๆมา Dragon yes K เอาเลย ขอโทษที่มีถ้อยคำที่หยาบคายด้วยผมนะมาถึง yes sir yes K yes okay อะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชม <laughs> นี่แถไปเรื่อยนะนี่แทบถลอกแล้วนะฮะ normal 150โอ้โห damage มันแรงอย่างนี้ ผมต้องจัดเลยผมนะ ก็เอามาใส่แทนท่านี้ครับ เยี่ยมไปเลยพวก มันดูดีนะเฮ้ยโอเคผมเนี่ยจัดไปยาวๆเลเวล100แล้วครับผมโอเคครับเก็บมาครับ ต่อไปก็เป็นตัวนี้ครับผม ไลโกไลโกไลกูไลกูหมายถึงเนี่ยลายของกู <laughs> โอเค damage 135นี่ก็กากนะเนี่ย เพราะว่าเราต้องมาดูที่ skill ผมว่า skill นี่จะโหดขนาดไหนครับ physics อันนี้นี่มันแบบว่าเหมือนการรีพวก EXP อะไรอย่างงี้ป่ะ เอามาแทนอะไรอยู่วะเนี่ย Dark ดีไหม Thunder Shock เอานี้แล้วกันครับ เอามาแทนนะฮะ ไฟเบาคุณไฟครับผมเบาคุณไฟเบา อยากลองไฟจัง110เอามาแทนไหนดีวะเนี่ย อันนี้แล้วกันครับ คนนี้เขาไม่อาจจะไฟกับเราผมหรือว่าเขาเป็นแอดมินมาเนี่ย ผมไม่รู้นะฮะว่าเขาเป็นแอดมินหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งผมก่อนนะผมนะสำหรับแอดมินนะ ไม่รู้ว่าแอดมินหรือใครไม่รู้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งสู้เลย เดี๋ยวไว้ part หน้าเข้ามาสู้แล้วกันเนาะใน part นี้ก็ไปตีโปเกมอนเล่นๆก่อนฮะ ท่าอะไร Grass โอ้เยี่ยม Ember นี่ท่าธรรมดาไม่เอา <laughs> จำได้ Ember นี่มีอยู่ในหลายตัวละครมากๆเลยผมเนี่ยในธาตุไฟเนี่ยน่าจะมีเยอะ Flying Sky Attack นี่เลยกันครับ นี่ มาครับเรื่อยๆเลเวลอยู่ที่ 83 แล้วผมในตอนนี้ฮะ 83 แล้วจ้าโจมตีอันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าแรงอะไรมากมายนะครับคุณผู้ชม Flying จัดเลยจ้า จัดเลยจ้า เลเวล 96 แล้วก็7แล้วก็8 9 9 100 โอเคเรียบร้อยครับชึบเก็บมาเป็นเอนเตียเอนเตยเอนเตยอันนี้ไม่คุ้นเลยนะคุณผู้ชม ผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะอันนี้ ฟึบฟึบไล่ไปไล่ไปไล่ไป ไล่ไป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  physics ครับผม รี XP เหรอเอาเลียก็ได้เอาเลียออกไป เอาเลียออกไปอย่าไปกัดเขาลูกอย่าไปกัดเขาไม่ดีไม่ดีนะไม่ดีลูกไม่ดีโอเค83แล้ว84แล้ว8 user HP แล้วไม่รู้ไม่เอาไม่เอาจ้า87แล้ว88 89 90 91 92 93 94 95 97แล้ว98 99 100โอเคเรียบร้อยครับผมนะฮะต่อไปเป็นโฮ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  จะสู้ปะล่ะจะสู้ปะล่ะมาดิ เอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่า จะสู้ไหม สู้เปล่าสู้เปล่าคุณ มาสู้กันมาสู้กันมา โถ่เอ้ยขอสู้หน่อยก็ไม่ได้ max HP เอาเลยอย่างงี้เอาเลยนะฮะคุณผู้ชม เพิ่มเลือดให้เราอย่างงี้ชอบชอบ ขอลองสู้หน่อยก็ไม่ได้กันนี่เอง physics เดี๋ยวนี่ก็ได้ ขอลองสู้หน่อยจี นะไม่รู้ว่าคือใครผมนะแต่ว่าขอลองสู้ไปก่อนแล้วผมโอเคกำลังห้าวเลยไงคนแม่งไม่เทพอะอยากสู้คือแบบไม่อยากปล่อยไว้ก็ใช่ปะ แล้วก็มา up level ครับ ฟิสิกส์ ไม่เอาละ มาลองสู้ครับผมนะ มาลองสู้กันเลยพวก มา attack โอ้ย เจ็บแม่ง ศอกชนอีกแล้วเหมือนมีคลิปนึงครับผม ศอกไปชนนี่อีกแล้วแม่งโคตรเจ็บโอ้โอ้ยตายแล้วมีกี่ตัวใจ baby จ๋าเวล54ครับผมเนี่ย เราลองเปลี่ยนตัวบ้างนะโปเกมอนเป็นตัวเรควาซ่าออกมา เอ้ยเรควาซ่าฝ่ายครับผม บินหนีไม่ใช่วะอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อนครับเพตติ้ง สักทีครับผมสักทีอ้าวตายเฉยเลยฮะ คุณโดนแล้วเนี่ยเปลี่ยนโปเกมอนเป็นตัวนี้ครับเป็นตัวจิ๋วแต่แจ๋วบอกเลยตัวนี้ อุ้ยเวล197เช็ดแค่มึงเอามาไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ my god มีเทพก็ไม่บอกโอ้ my god ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ท่าไหนดีวะเนี่ยฟิสิกส์ นี่ท่านี้ตายแน่ตายแน่เอ้ยได้อยู่ท่านี้ได้อยู่ โอ้โหไปเลย197มาไงวะกัดแม่งเลยกัดมันสู้ได้เย้อ้าวชิบหาย IP โหดชิปโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god บวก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 โอ้โห แม่งเจอต่อแล้วโอ้โห โอ้โห อุตส่าห์จะโชว์เทพแม่ง197มาเฉยโอ้โหใครรู้บ้างว่าตัวเมื่อกี้มันคือตัวอีหยังมันนั่น เอ้ยมันมีคนมีเลเวล สูงกันเปล่าโม โนมอนเวล190ชี้มันมีกันได้ยังไงวะ ไม่สู้ไม่สู้แล้ว ลาก่อนลาก่อนลาก่อนเฮ้ยโอ้โห part นี้เรากากไปเลยอะคุณผู้ชม นึกว่าเราจะมีโอ้โหเวล192เดี๋ยวก่อน เออไม่กาด190เด้ โคตรเทพเลยว่ะ มันมีตัวนี้ไอเราก็อุตส่าห์ไม่สู้ตอนแรกเขาก็อุตส่าห์ไม่สู้กับเรานะแม่ง ลูเกียผมนี่หง่อยไปเลยอะคุณผู้ชมโอ้โห เฮ้ยยอมแล้วจ้ายอมแล้วจ้า140อันนี้ โอ้โหให้ตายเดี๋ยวพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก ผมไปเก็บ EV แป๊บนึงก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะจบคลิปกันนะคุณผู้ชม part นี้นี่หน้าแตกหมอไม่รับเย็บเลยเชี่ยมึงโคตรโหดเลยอะใครวะนั่น โอ้แอดมินเอาตัวเทพไหมผมหน่อยเดี๋ยว part หน้าผมจะมาล้างแค้นคืน fuck you เอาละตรงนี้ก็จะเป็นจุดเก็บ EV ครับผมนะคุณผู้ชมเอ้ยผมว่าใน part นี้ผมคงไม่มาเก็บ EV ดีกว่าเพราะว่ามันคงไม่คุ้มค่าผมนะสักเท่าไหร่เพราะว่า เลเวลมันน้อยอะลองเก็บดูครับ ทีครับ มันก็ตาย ซึ่งมันก็บวกไอ้นั่นมันน้อยมากครับผมแล้วก็เลเวลเราเนี่ย100แล้วผมเราคงไม่ต้องมาเก็บไอ้พวกนี้หรอกนะฮะ ปาใส่มันเล่นดีกว่า ปาเล่นแม่งเลยปาเล่นปาเล่นโดนดูดโดนดูดโดนดูดปาเล่นปาเล่นปาเล่น โดนดูดโดนดูด <laughs> ปาเล่นตัวใหญ่ตัวใหญ่อะตัวใหญ่อะปาใส่แม่งเลยเป็นเงี้ยตัวใหญ่มากอะ ดูดแม่งดูดแม่ง เฮ้ย ปาร์ตี้เฮ้ยถ้าเกิดโยนไปแล้วมันเข้าตัวด้วยเหรอวะคุณผู้ชม เข้าปะวะ ไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่าผมนะแต่ว่าอย่าเข้าเลยนะผมไม่ชอบ ผมไม่ต้องการผมมาเล่นเฉย เข้าปะวะไม่เข้าเนาะโอเคตอนแรกตกใจนึกว่าเข้าว่าผมเนี่ย เป็นเหมือนนินจาโอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊ เป็นไงโคตรเทพโปเกมอนเทพขนาดไหนโดนปาไปก็หายบอกเลยหายแน่ๆ เฮ้ยลอง Master Ball ดิ Master Ball Master Ball ปกลูกเดียวจบ ลูกเดียวจบเลยเว้ยลูกเดียวจบเลยเว้ยนี่ครับนี่เป็นไง บ้านเรารวยจัดอ้าวเข้าคอมพิวเตอร์เลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจริงอะ ขอลองไปดูดิมันจับอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวลองไปดูก่อนนะฮะคุณผู้ชมว่าใช่หรือเปล่าครับ คอมพิวเตอร์ เฮ้ยไม่ได้อยู่อันนี้นี่ว่ามันต้องอยู่อันไหนวะ อันข้างหลังแล้วดิโอเคขอบินแป๊บนึงครับ fly มันมีคนสู้อยู่ปะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าผมนะฮะเข้ามาตรงนี้ครับ มาดูในคอมพิวเตอร์ PC ครับ มันเข้ามาจริงด้วยป่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยว อย่างนี้ก็ได้แหละโอเคเดี๋ยวผมขอลองไปจับโปเกมอนที่ผมต้องการนะผมนะไม่รู้ว่ามีทางเดินออกไปหรือเปล่านะฮะ ซึ่งหวังว่าคงจะมีเอาไม่มี ไม่เป็นไรผมขอเดินออกไปดูด้านนอกผมว่ามันมีโปเกมอนที่แบบว่าหน้าตาดูดีมีออร่าหรือเปล่านะฮะเช่นผมอยากจะจับนกตัวนี้ครับ ดูมาแล้วแต่ว่าดูมาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าครับผมนะฮะก็โอเค มันดูแล้วแต่ว่าอาจจะมีโอกาสไม่ติดก็เป็นได้ผมนะฮะเราจะออกไปหาพวกโปเกมอนที่เราต้องการนะผมโอเคฮะ ไม่ต้องไปต่อสู้แม่งเฮ้ย ถึงนะ ถึงปะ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  โดนดูดแล้ว โดนดูดไปเลยพวกจับได้ปะวะ ไม่รู้ได้ไม่ได้ไม่รู้อะแต่ว่ามันไม่ขึ้นมาเข้าอะงั้นก็ช่างมัน นี่อย่างกับโพนี่โอเค Little the Pony Little the Pony โอเคบินไปเรื่อยๆผมเนี่ยเจอพวกตัวในน้ำก็ Headshot เอาไม่โดนกำ เดี๋ยวเสียของฟรีเว้ยอุตส่าห์ Master Ball ต้องแพงโอเคครับผมนะก็สำหรับ ZP-Pixelmon ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วผมไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีสวัสดีโจโจ้ครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะMaster Ball อย่างเยอะจุ๊บ